คือคันมันฮ้องเต็มคอกนี่แสดงว่ามันท้อง
ท้อง
อ๋อ
มันเซิงกัน
อ๋อ มันฮ้องมันผสมพันธุ์กันติ สวัสดีครับ มื้อนี้เป็นอีกมื้อหนึ่งครับ ที่มีโอกาสมาถ่ายคลิปการทำมาหากินของพี่น้องเกษตรกรบ้านหัวงัวน้อยนะครับ มื้อนี้คือการประกอบอาชีพเลี้ยงจิ้งโกร่งนะครับ มันจะสิคล้ายๆจิ้งหรีด แต่ว่ามีวิธีการเลี้ยงจั่งใด เดี๋ยวเฮาสิลองมาสอบถามเราว่ารายได้เป็นจั่งใด ดีบ่ดี เดี๋ยวลองสอบถามลุงน้อยมันครับ นี่ครับลุงน้อยครับ ลุงน้อยสวัสดีครับ เลี้ยงมาโดนปานใดแล้วครับลุงน้อย
เลี้ยงมาได้ 3-4 เดือนนี่แหละ
อ๋อ เฮ็ดจั่งใดคือได้จั่งมาเลี้ยง มันต่างกับจิ้งหรีดจั่งใด
มันก็ต่างกันอยู่ แต่ว่าไอ้จิ้งหรีดมันราคาถูก อันนี้มันราคาแพง
อ๋อ แล้วการเลี้ยงดูเนี่ยมันต่างกันบ่
ค่าเลี้ยงดูอันนี้มันหนักกว่า
หนักกว่าคือ
หนักกว่าจิ้งหรีด
คือมันเลี้ยงดูแลยาก แล้วต้นทุนหลายคือจั่งใดครับ
ต้นทุนหลาย
เริ่มต้นเฮาเฮ็ดจั่งใดครับ เดี๋ยวตอนแรก
เริ่มต้นก็มาลงทุนเฮ็ดกล่องมันนี่ เขาไปซื้อนำเขาเลย
อ๋อ คือกล่องสำเร็จ
กล่องสำเร็จ
แต่ว่าถ้าเฮาอยากประหยัด เฮาเฮ็ดเอาก็ได้
เฮ็ดเอาก็ได้ แต่ว่าช่วงนี้เหล็กมันแพง
อ๋อ
สองกล่องนี่ ไอ้ 2,500 สองกล่อง แต่กล่องนี่นี่ 2,000 เนี่ย รวมราคาแรงจ้างเขาเฮ็ดพร้อมตัวนั้น
อ๋อ นี่จ้างเฮ็ด เอาเฮ็ด
อันนี้ 2,000 ค่าแรงเขาเนี่ยตัวนั้น
เอา อันนั้นคือแพงกว่า
เหล็ก ซื้อเหล็กมาเฮ็ดใหม่ มาขยาย
อ๋อ นี่เขาเฮ็ดบล็อกมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ ยาว 2 เมตร 40
กว้างเมตรเท่าไหร่นี่
เมตรยี่
กว้างเมตร 20 เนาะ
ครับ
เฮ็ดจั่งใดก่อนครับ ขั้นแรกนี่ต้อง
ขั้นแรกนี่
เอาไข่มาแต่ไสคือจั่งใด เรา
เอาไข่มา เขา แต่ว่าไม่ต้องไปซื้อไข่เขา
ครับ
มันขันละ 150
อ๋อ ครับ อันนี้เฮาปล่อยไว้จักขันครับ ต่อคอก
ถ้าธรรมชาติเขาก็ปล่อยแค่สองขัน ถ้าว่าอยากให้มันหนาก็เพิ่มขันเอา
ได้อีกขันหนึ่ง
ได้อีกขันหนึ่งอยู่ ครับ สอง ถ้ามันแน่นหลายมันตาย ตายหลาย แต่น้อยๆก็เขาก็ใส่ไอ้นี่แหละ หัวอาหารธรรมดา บ่ต้องใส่อันอื่น แต่น้อย
หัวอาหารอิหยังครับ
หัวมันเขามีขายอยู่ตามตลาด
เป็นหัวอาหาร
หัวอาหารจิ้งโกร่งครับ
จิ้งโกร่ง
นี่แหละของเขาเลย
แล้วก็เฮาเอาหยังมาเสริมได้แน่บัดทีนี้
ก็มีฟักทอง ฟักทองแล้วก็ใบฟักทองก็ได้ ใบมอนก็ได้
ก็คือซอยลดต้นทุน
ประหยัด ประหยัดต้นทุน ต้นรักก็ได้ใบรักอะ
ใบรักอีหยังจังแบบใดเนาะบัดนี้ ต้นดอกรักเนี่ยนะ
เออได้
ดอกรักที่เฮาไปเก็บไปห้อยไปเฮ็ด
เออ นี่ล่ะ
เอาใบมันก็
ใบ
ใบมันก็ได้คือกัน
ได้ กินดี
ครับ อ๋อ มีใบมันพร้อมติ
ใบมัน
มีหยังแน่ก็คือมี
แล้วก็ต้นกล้วยก็ได้
ใบกล้วยก็ได้
ใบกล้วยก็ได้
ใบกล้วยก็ได้ ต้นกล้วยก็ได้
ต้นกล้วยก็ได้
อ๋อ ครับ ซอยลดต้นทุนเนาะ
แต่ลดต้นทุน
เฮาเลี้ยงหัวอาหารอยู่ประมาณจักมื้อครับ
หัวอาหารนี่ปล่อยไว้จักครึ่งเดือนพุ้นละ
ครึ่งเดือน แต่หัวอาหารเดียวอย่างเดียวเนาะ
อย่างเดียว พอบ่เริ่มใหญ่ก็ค่อยเพิ่มไปเรื่อย
ฟักทอง
ใบฟักทอง ใบมัน หยังก็ได้ ว่าแต่มันเป็นอาหารเสริมของมันน่ะ
อ๋อ ครับ คือเพิ่มตอนอายุประมาณ 15 มื้อ
ประมาณ 15 มื้อก็เพิ่ม
เราก็ได้ เพิ่มฟักทองก่อน หรือว่าเรื่องเพิ่มหยังก็ได้
เพิ่มหยังก่อนก็ได้ ฟักทองก่อนก็ได้
อ๋อ แล้วว่ามีหยังก็มาเสริมให้มัน
มีหยังก็มาเสริม
ครับ ใช้เวลาเลี้ยงจักมื้อครับ
ก็ปกติมันก็ 60 มื้อ บัดนี้อยากให้มันไข่เต็มๆ ก็อยู่ประมาณ 64 มื้อ
อ๋อ 64 มื้อ
เออ 64 มื้อ
64 มื้อไข่เต็มๆ เนาะ
ไข่เต็มๆ
แล้วเฮา ถ้าเฮาสิขยายพันธุ์นี่ เฮาบ่ทันจับก็ได้แม่นบ่ครับ
ฮองไข่ก่อน
ฮองไข่ก่อนจั่งจับติ
ฮองไข่ก่อนก็ปล่อยไว้อีกอาทิตย์หนึ่ง เอาไข่ออกแล้วก็ปล่อยไว้อีกอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อ
ให้มันไข่เพิ่ม
ให้มันไข่ใหม่
ให้มันไข่ใหม่
อ๋อ หมายถึงมันไข่แล้ว มันแค่อาทิตย์เดียวมันก็ไข่อีกรอบหนึ่ง
ไข่อีก ไข่อีก
ไข่เฮาก็สมมุติว่า อันนี้เฮาปล่อยสองสามถ้วย มันสิได้ไข่จักถ้วย
แล้วแต่เฮาจะเอา แล้วแต่สิเอา เฮาจะเอาจักถ้วยก็ได้ แล้วแต่เฮาสิฮอง แต่เฮาถ้าเอาปุ๊บ เฮาก็ปล่อยให้มันเตลิดไปอาทิตย์หนึ่ง
ก็จับขาย
แล้วก็จับขาย
ครับ เอา เรา มันสิได้ประมาณ สมมุติว่าเฮาสิฮองไข่ขายถ้วยละ
ถ้วยละ 150
150 เฮาอยากฮู้ว่ามันสิขายไข่คอกหนึ่งนี่ มันสิขายไข่ได้ปั๊บจักบาท สมมุติว่าเฮาขายไข่
โอ้ อันนี้ก็บ่ทันฮู้แน่นอนตัวนี้
อ๋อ ของลุงน้อยฮองได้จักถ้วย รอบที่แล้วฮองจักถ้วย
บ่ได้ฮอง
บ่ทันได้ขยายติ
บ่ทันได้ขยาย
อ๋อ ก็เลยสามารถฮองไข่ขยายพันธุ์ก็ได้
ใช่
เอา สามล็อกนี่เจ้าซื้อมาเองเบิดติ บ่ได้ขยายพันธุ์เองติ
ซื้อมาเบิด
อ๋อ บ่ทันได้บอก บ่ทันได้ออกจักชุด
บ่
อ๋อ เพิ่งเฮ็ด เพิ่งเฮ็ด
เพิ่งเฮ็ด
อันนี้ลง ลุงน้อยลงตัวจักถ้วย
ตัวนี้แบบหัวหน้ากลุ่ม หัวหน้ากลุ่มให้แยกออกมา ตัวนี้ ก็บ่ถืกตัวนี้
ของลุงน้อยปกติจักถ้วย สองอัน
ปกติก็ลงสองสามนี่ล่ะ
สามถ้วยเนาะ สามถ้วยก็คือลงทุนประมาณ 300
ประมาณ 300 กว่าบาท
300 450
เออ 5,000 สามคอก
สามคอก
รวมทั้ง 5,000 ไอ้ผ้าพร้อมหยังพร้อมนี่
โอ้ สามคอก 5,000 แล้วก็ถ้วยนี่เฉลี่ยประมาณหก เจ็ด แปด เก้า แปดเก้าถ้วยบ่ ไข่
ก็ประมาณนั้นละ
ประมาณเก้าถ้วยเนาะ
เออ
เก้าถ้วยก็ 1,000 กว่าบาท
1,000 กว่าบาท
1,500 ก็ลงทุนประมาณ 6,000 6,500 7,000 บาทเนาะ
ประมาณนั้น
ชุดแรกนี่ทันได้ทุนคืนดอกเนาะ
ยัง ยัง เฮากำลังศึกษานำเขา หัดเลี้ยงไปเรื่อยๆ ก่อน
ใช้พื้นที่หน้าบ้านเนาะ
ถ้ามันดีก็จะขยายออกไปทางพุ้นละ
อ๋อ
แต่มันคือนี่
อันนี้ลองปล่อยไปจักชุดยังนี่
ยังเลย
อ๋อ เพิ่งเลี้ยงเนาะ
เพิ่งเลี้ยง
ครับ สำหรับคลิปนี้เฮาก็ได้มาถ่ายลุงน้อย ซึ่งเป็นเกษตรกรรายใหม่ ถือว่าเป็นการเลี้ยงครั้งแรกของลุงน้อยนะครับ ที่ประสบความสำเร็จหรือบ่ประสบความสำเร็จ พึงพอใจบ่พอใจ เฮาก็สิมาติดตามตอนขาย ตอนลุงน้อยขายจิ้งหรีดชุดแรก แล้วก็สิมาอัพคลิปให้ได้ติดตามกัน ให้ได้ฮู้ผลกันครับ แต่สำหรับผู้ใดสนใจเลี้ยงจิ้งโกร่งนะครับ สนใจอีหลี คลิปหน้าสิมีผู้ที่เฮ็ดแล้วประสบความสำเร็จได้เงินหลักแสนบาท มาอัพให้ฮู้กัน มาบอกให้ฮู้กันครับ สนใจก็ลองรอเบิ่งคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ขอจากกันไปก่อนด้วยเพียงแค่นี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
นอกจากหัวอาหาร เฮาประหยัดรายจ่ายค่าอาหารโดยการเก็บอิหยังมาใส่เนี่ยครับ
มีใบมันแหน่ มีใบฟักทองแหน่ แล้วก็หน่วยมันแหน่ ใบมันแหน่ ซั่นละ
ส่วนมากนี่เป็นของเหลือใช้แม่นบ่
ครับ เป็นของเหลือใช้
มาซอยลดต้นทุนการค่าอาหารติ
เออ ก็แต่ฟักทองมันก็แพงแน่แหละ มันโล 4 บาท
อ๋อ มีฟักทองเนาะ เฮาได้ซื้อ
ได้ซื้อฟักทอง
อย่างเดียว
ใบมันบ่ได้ซื้อ ใบฟักทองก็หาเอาเล็มหม่องละนิดหม่องละหน่อยมา
แล้วใบหยังอีกที่ซอยประหยัดค่าใช้จ่ายได้
ก็ต้นรักต้นนี้มื้อนี้ละ ใบมันน่ะ
มีใบรัก
เออ
ใบมันเฮาเลือก เฮาคัดแบบใดบ่ครับ ต้องคือไปเก็บใบใดก็ได้
ใบใดก็ได้ แต่ว่าอย่าให้มันเป็นเพลี้ย อันเป็นเพลี้ยอย่าไปเอา เอาแต่ที่พอรู้เป็นเพลี้ย
ต้องแก่ต้องอ่อนคือจั่งใดบ่
บ่ อ่อนแก่กินได้เบิด
อ๋อ
กินเบิด
ก็คือมันสำปะหลังทั่วไปนี่บ่
เออ คือมันทั่วไปนี่แหละ
เฮาไปเก็บเอา
เก็บเอา